สวัสดีค่ะครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มพะโล้กันนะคะ ต้มพะโล้ตีนไก่เต้าหู้ค่ะไปดูกันเลยค่ะ ก็มีนะคะเห็ดหอมเราแช่น้ำไว้รากผักชีกระเทียมพริกไทยอันนี้เราจะไม่ตำนะคะเราจะทุบใส่ลงไป แล้วก็เราใช้ผงพะโล้สำเร็จรูปค่ะ ไข่ไก่ที่เราต้มไว้นะคะเราแช่ในน้ำซีอิ๊วดำค่ะเพื่อให้สีสันเขาสวย ถ้าใครไม่ชอบสีดำๆก็ไม่ต้องแช่นะคะ แล้วก็มีตีนไก่ค่ะตีนไก่ที่เราเอาไปทอดก่อนนะคะทอดเต้าหู้เสร็จก็ทอดตีนไก่ค่ะ เคล็ดลับการทอดตีนไก่ไม่ให้กระเด็นนะคะเราไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันก่อนค่ะให้เขาแห้งก่อน แล้วเราค่อยเอามาทอดค่ะเขาก็จะไม่กระเด็นนะคะน้ำมันไม่กระเด็นค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ นี่เราตั้งน้ำแล้วนะคะ เราก็จะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยไปเลยค่ะเราจะไม่ได้วันนี้เราจะไม่ได้ตำในครกเราทุบๆๆเอาค่ะ ตามรู้สึกว่าเขาจะเผ็ดเกินไป นี่ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือเม็ดไปนิดหน่อยก่อนนะคะ ใส่ผงพะโล้ไปเลยค่ะ ทุกอย่างเราใส่ไปได้เลยนะคะเห็ดหอมค่ะเราจะได้เคี่ยวไปพร้อมกัน นี่ค่ะ เราก็ใส่ตีนไก่ไปได้เลยนะคะตีนไก่นี่เราจะเคี่ยวถ้าเราไปทอดก่อนแล้วเรามาต้มเขาจะอร่อยมากค่ะ เต้าหู้เดี๋ยวเราใส่ทีหลังนะคะ ให้ให้ตีนไก่เขาเปื่อยก่อน ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดก็ได้นะคะเพราะว่าทุกอย่างเขาสุกหมดแล้ว ไข่ ถ้าเราแช่ก่อนสีไข่ก็จะสวยแบบนี้ค่ะ ถ้าน้ำซอสนี่เราก็ใส่ไปนะคะ เราปิดฝาหม้อเคี่ยวทิ้งไว้สัก ยี่สิบนาทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เราก็เคี่ยวไปได้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะคะเราก็จะมาใส่เต้าหู้กันเลยค่ะ เต้าหู้ที่เราทอดไปค่ะ เขาจะได้น้ำเขาจะได้ซึมเข้าเนื้อเต้าหู้นะคะ แต่ตีนไก่เรายังไม่เปื่อยนะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวต่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เรามาชิมรสชาติกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หวานไป ขาดหวาน ใส่น้ำตาลหญ้าหวานไปนะคะสองช้อนชา น้ำตาลหญ้าเราไม่มีน้ำตาลปี๊บนะคะเราไม่มีน้ำตาลมะพร้าวเราใส่น้ำตาลหญ้าหวานไป น้ำตาลหญ้าหวานเนี่ยเขาจะหวานกว่าน้ำตาลทรายปกติทั่วไปสองเท่านะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาเคี่ยวทิ้งไว้อีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือว่าจนไก่ฝาเท้าไก่ตีนไก่เราจะเปื่อยค่ะ ปิดฝาไว้นะคะเตาแก๊สด้วยนะคะเคี่ยวไฟอ่อนๆค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะ นี่เราก็เคี่ยวมาได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ นี่ค่ะไก่ของเราก็เปื่อยแล้วค่ะ นี่นะคะเท้าไก่ของเรา สีไข่ของเราก็สวยมากเลยค่ะ เต้าหู้ เห็ดหอม เดี๋ยวเรามาใส่ผักชีกันเลยนะคะ ผักชีที่เราใส่ไปทั้งต้นอย่างนี้เลยค่ะเขาจะได้ เราชอบทานผักชีนะคะผักชีในไข่พะโล้อร่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไข่พะโล้ของเรา สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยค่ะ ครัวคุณตาพาทำพากินสวัสดีค่ะ น่าทานไหมคะ